เมื่อ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ขับ สี่ ราคาแพงเกินเอื้อม เรามาเช็คกันว่าถ้าเกิดเอารุ่นขับ สอง อะไรจะหายไป เริ่มจากตัวประตูคู่หน้ากันก่อน แน่นอนว่าจะไม่มีฟังก์ชันดูดอัตโนมัติ เพียงแค่ปิดเบาๆปุ๊บก็จะดูดกรึบทันที ถ้ามองในแง่ดีก็คือค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงนั้นจะถูกลงนั่นเอง ถ้าเกิดใครมือหนักหน่อยก็ถือว่าออปชันนี้อาจจะไม่จำเป็น แต่ถ้าเกิดใครชอบความนุ่มนวลแล้วก็อาจจะต้องคิดสักนิดหนึ่ง เช่นเดียวกับตัวคอพวงมาลัยที่แน่นอนว่าจะสามารถปรับได้สี่ทิศทาง แต่งวดนี้ใช้มือล้วนๆครับ จึงทำให้ได้ทิศทางที่อาจจะไม่ตรงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตำแหน่งของสลักล็อก แต่ทั้งนี้ความยาวก็จะเหมือนกับรุ่นไฟฟ้านั่นแหละครับ แม้ว่าภายในจะมีให้เลือกหลากสี แต่สำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องคิดมากครับ มอเตอร์เดี่ยวก็เอาสีเดียวไปแล้วกัน นั่นก็คือสีดำนั่นเอง แม้จะมีข้อดีในเรื่องการทำความสะอาด แต่อย่างน้อยก็อาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อย เพราะว่าไม่มีสีอื่นมาให้เลือกเลย ซึ่งถ้าเกิดอยากเลือกก็ไปเล่นรุ่นขับสีครับ แม้ว่าช่วงล่างจะเป็นแบบถุงลมทั้งหมด แต่ดูเหมือนว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะให้เพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้น ขณะที่รุ่นอื่นมาเป็นแบบขับสีใช่ไหม เอาไปเลยสองชุด เพลาหน้าเพลาหลังให้มาครบเลย พอมอเตอร์หายปุ๊บ กำลังนั้นก็จะเหลือเพียงแค่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร แต่อย่าลืมว่าแบตเตอรี่ยังมีความจุ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ตามเดิม ชาร์จปกติ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จไว สองร้อย กิโลวัตต์ ส่งผลให้วิ่งไกลได้อีกเป็น เจ็ดร้อยสิบสอง กิโลเมตร เรียกได้ว่าระยะทางที่ได้นั้นถือว่าเพิ่มขึ้นพอสมควรเลย เห็นได้ชัดว่าราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกได้ว่าลดราคากันหลายแสนเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าออปชั่นบางอย่างจะหายไป แต่อย่างน้อยระยะทางที่ได้นั้นก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย และเผลอๆอัตราการกินไฟนั้นอาจจะดีขึ้นอย่างชัดเจนด้วย ตัวรถนั้นสามารถไปชมได้ที่โชว์รูม Zeekr ทั่วประเทศ เนื่องจากตัวมอเตอร์เดี่ยวจะมี เจ็ด ที่นั่ง ดังนั้นออปชั่นรุ่น เจ็ด ที่นั่งก็จะมาครบเลย แต่จะเป็นอะไรนั้นไปย้อนดูได้ในคลิปที่ให้ไว้เลยครับ